นายกอยู่ไหนนะตอนนี้
นายกลงพื้นที่ค่ะ
ไปน่านใช่ไหมฮะไปตรวจน้ำท่วม
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะยังไม่มีใครไปถามพลเอกประยุทธ์ว่า แจกกล้วยไหมนะฮะหรือจะต้องอยู่ไปนานๆจะต้องแจกเป็นเครือ
อ่า ค่ะ
นะฮะจากที่แจกเป็นหวีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่มีนะฮะมือขวาของนายก
อ่า
ออกมาโต้ใช่ไหมครับน้องมิวฮะ
องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่นะคะดร.
ครับ
เสกสกล อัตถาวงศ์คุณผู้ชมคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะคะพูดถึงประเด็นนี้แหละสรุปแล้ว 2,000 ล้านดิวที่ว่าเนี่ยที่คุณทักษิณบอกว่า แจกเลยให้ผู้กองธรรมนัสไปจัดการเนี่ยนะคะ ดร.เสกสกลมองแบบนี้ว่าเอาจริงๆเรื่องพวกนี้ถ้าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้นะยกสำนวนนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
อืม ฮะ
แล้วบอกได้ว่านายทักษิณเนี่ยอย่าลืมนะว่าประชาชนคนไทยเขารู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรการเมืองบ้านเราที่ยังคงวุ่นวายเพราะอะไรก็เพราะว่ายังมีคนที่แค้นใจทำให้ตัวเองเนี่ยต้องระเหตุระเหเร่ร่อนไปอยู่ต่างประเทศไม่มีโอกาสให้กลับแผ่นดินไทยที่เป็นแผ่นดินเกิดค่ะ
ครับ
ทักษิณเนี่ยทำอะไรย่อมรู้อยู่แก่ใจนะท่านนายกเองทุกวันนี้ก็ทำงานเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ยืนยันนายกไม่จำเป็นจะต้องแจกกล้วยเหมือนที่นายทักษิณบอกด้วยเพราะนายกทำทุกอย่างด้วยใจมีความจริงใจไม่ได้หวังผลทางการเมืองอะไรค่ะ
อืม ครับ
ทิ้งท้ายแบบนี้ว่าอย่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไม่มีความคิดโง่ๆที่จะใช้เงิน 2,000 ล้านดิวล้มนายกนายโทนี่อาจจะไม่ได้ลงมือทำแต่อาจจะมีเจ๊ดอสั่งนักการเมืองชื่อวอมาดิวก็ได้ใครจะไปรู้ยังไงตนก็ขอย้ำว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้หรือโจรส่วนใหญ่ที่กลัวความผิดมักจะกินปูนร้อนท้องเสมอค่ะ
ครับเอาละนะฮะได้คนละดอกสองดอกนะฮะ คนหนึ่งอยู่ในคลับเฮาส์นะฮะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนนะอยู่น่าน
ใช่ค่ะ
อยู่น่านกับนายกนะฮะ
ลุยน้ำอยู่ค่ะ
ใช่ครับเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยน้องมิ้วมีความสามารถ
ค่ะ